ดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะ FC สุผู้สุคนนะคะที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮานะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสิเป็นช่องยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย เสี่ยเอกพารวยณชาพาโชค น้องไอซ์พารวยเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะค่ะที่แม่ครูก็บ่ทันได้ไปธุระค่ะก็เลยมาอ่านรายชื่อให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นร่วมบุญมาก็มีผู้โชคดีได้เลขสามตัวเนาะค่ะก็มีหลายผู้หลายคนเพิ่นร่วมบุญมาค่ะ คือนางขวัญสุโขรำเนาะค่ะถวายปู่500
ครับผม
บาท ยิ้ม200แม่ครู300แตงโม200ค่ะ อันนี้ของแตงโมเนาะค่ะ แตงโม200ยิ้ม200ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ของแม่ครูค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ อันนี้ก็เพิ่นฝากผ่านมาทางช่องยิ้มเนาะค่ะอันนี้ก็คือ
ครับผม
FC ผ่านทางช่องยิ้มคุณชาติสุดท้ายนะคะเพิ่นถวายองค์ปู่20,000
ครับผม
บาทนะคะแม่ครู2,000ยิ้ม500แตงโม500เอก500วัน500นาคน้อย500นัชชา500เนาะค่ะรวมเป็น25,000
ครับ
บาทนะคะ
ครับ สาธุสาธุ
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
ครับ
ขอ
ครับ
สาธุ
ขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญไปกับคุณชาติสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม
ฉายาเพิ่นแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นก็
ครับผม
ฝากร่วมบุญมาตลอดแล้วเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจากปู่แล้วก็เพิ่นขอสิ่งที่เพิ่นขอได้นะคะ
ครับผม
อันเอกกับวันคนละ500นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แตงโมกับยิ้มคนละ 500 นะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> สี
นาคน้อย
สีเครื่อง
500กับน้องหญิงคนละ 500
สี่เนาะ
สีเครื่องเครื่อง
นะคะเอาสีกเบื้องครึ่งกันเด้อค่ะอันของแม่
สี่แล้ว
อันนี้สีก็แล้วนี่
อันนี้ของแม่ครู2,000ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่น
สาธุสาธุครับ
อืม
ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะนี่แหละค่ะเพิ่นก็สะสมสร้างบุญเรื่อยเพิ่นถวายเรื่อยเพิ่นก็มีโชคมาเรื่อยสิเป็นโชคทางกิจการงานเนาะค่ะหรือว่าโชคในการเขาเอิ้นลาภลอยจั่งซี้น่ะค่ะมันก็มีมาเรื่อยเนาะค่ะเพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดประจำค่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นถวายปู่นี่แหละค่ะแม่ครูก็เลยมาอ่านให้จักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้ออกไปธุระเพราะว่าวันพระแม่ครูบ่รับแขกเนาะค่ะคือบ่ได้รับแขกก็สิมาอ่านรายชื่อให้คนที่เพิ่นร่วมถวายเนาะค่ะมื้อต่อมื้อค่ะนางจิดาภาวิชาราชเนาะค่ะผ่านมาทางวันเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ร่วมบุญมา600 บาทเนาะค่ะให้แม่ครู300น้องวัน200นาคน้อย 100ยิ้ม100 ค่ะ
รวม ค่ะรวมเป็น1,200ค่ะ
รวมเป็น1,200แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะนาคน้อย100นะคะแล้วก็ยิ้มนะคะ
ไล่เพิ่นหายเพิ่นก็เลยหัว
ขอบคุณครับ
ลายยิ้ม
แต่ได้โอน
แล้วก็วันสองเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
แต่แม่ครูสามเนาะค่ะอ๋อ
ของแม่ครูสาม ครบนะคะมันใส่ครบบ่
ค่ะ
ขาดอีกร้อยหนึ่งบ่
ค่ะแสดงว่าใส่ขาดร้อย
ของปูหก
ของปู่หกแม่นบ่ปู่สิทวงได้บ่บ่ครบอีก
<laughs> นับอยู่มันหก
ค่ะ คุณจิดาภาเนาะค่ะวิชาราชเนาะค่ะ
ค่ะ แม่น้องเบสผู้อั่นเพิ่นให้แม่เพิ่นมาเฮ็ดต้นเงินดีๆงามมีงานมื้อ้นี้
ค่ะ โอ นั่นบ่
ค่ะที่เพิ่นมาแลกเงิน
อ๋อค่ะค่ะ พอมันหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเรื่อยๆแม่ครูก็อ่าน หาลางเทื่อมันหลายเนาะค่ะมันก็บ่อ่านรายชื่อบ่ครบ
ครับน้ำยิ้มก็หลายอยู่ครับรุ่นมันนะครับถวายแล้ว
ของยิ้มก็หลายแต่ว่าบ่ทันเขียนรายชื่อมื้ออื่นเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้สิบ่ได้ขึ้น
แม่น <laughs>
ครับมากะทันหัน
นะคะก็เลยได้ขึ้นหาปู่เนาะค่ะมันมีคน อยากคุยนำปู่แล้วก็ ทางต่างประเทศพู้นล่ะค่ะเพิ่นก็มีธุระกับปู่แม่ครูก็เลยว่าถือโอกาสค่ะถ่ายคลิปให้ FC หาเพิ่นได้โชคนำเนาะค่ะอันนี้คือคุณนายสุพจน์ทองวิเศษนะคะอันนี้เพิ่นบนปู่ไว้เพิ่นว่าคันผู้ขาโชคลาภสิซื้อพรมปูหม้องด้านล่างให้ปู่เด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลยได้สามตัวนะคะ <laughs> ซื้อ10 บาทเด้
อืมครับผมโอ้เพิ่นเอามาแล้วบ่ครับโอ้เนี่ย
นี่ ค่ะนี่ละได้แล้วค่ะได้พรมแล้วค่ะจากจังหวัดเลยเนาะ
โอ้ครับ ครับ
ค่ะขอขอบคุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะเนาะ
กระตู กระตูผลิตกระตูผลิตเงินเพิ่น
ก็ถูก
นั่นล่ะนั่ง
อืม
เราฟังค่ะเพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นสิเบิ่งทุกช็อตของปู่ปู่เว้าเพิ่นก็สิรู้เนาะค่ะเพิ่นก็สิเขียนไว้เขียนไว้แล้วเพิ่นก็ไปลง5บาท10บาทจังซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะเราก็ซื้อแต่ว่าเราก็อย่าเกินตัวเนาะค่ะคันเกินตัวมันก็เป็นทุกข์คือว่าล่ะค่ะมันบ่ถูก ค่ะของมองบ่เห็นตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นตัวเนาะค่ะแต่ว่าสามารถดลบันดาล ให้เราได้ให้เราได้เฮ็ดได้สร้าง สำหรับวันที่16เนาะค่ะก็จวนจอหม้อไก่มื้อนี้ก็14เหลือแค่2มื้อเนาะค่ะ14 15 16 16ก็พบพ้อกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ค่ะรับเชิญเพิ่นมานะคะถ่ายมิวสิกเพลงค่ะ ผ้าป่าสัญญาใจนะคะผู้ใดอยากมาร่วมนำหรือว่าอยากมาเบิ่งไอ้นิดตัวจริงค่ะก็มาได้นะคะ ค่ะมาถ่ายรูปนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็เสียสละเวลาอันมีคุณค่าของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ล่ะหาลางเทื่อด้วยความเชื่อของเพิ่น ความเชื่อและศรัทธาปู่เพิ่นมาหาปู่เพิ่นก็ถือว่ากิจการงานเพิ่นดีขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่านี่ล่ะบางสิ่งบางอย่างเราก็บังคับจิตบังคับใจคนบ่ได้เนาะค่ะมันอยู่ที่จิตที่ใจน้อมเราน้อมรับแล้วก็ น้อมจิตน้อมใจอยากเห็นปู่จั่งซี้น่ะค่ะเพิ่นศรัทธาเพิ่นเกิดศรัทธาในมกในใจสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับชีวิตเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะบางเทื่อบางทีปู่ก็อยากพิสูจน์คนหลายอยู่เดะ <laughs> คือนางขาเหี้ยนล่ะแม่นบ่ ค่ะห่าลางเทื่อก็ยามบ่ได้เราก็อย่าฟ้าวท้อเนาะค่ะอดทนซะก่อนค่ะต่อสู้ไปซะก่อน ถึงเวลาปู่ก็ซุกใส่คือมื้อคืนแม่ครู ก็ถือปู่ซุกใส่อยู่เดะว่าสิบ่อั่นปู่ เว้าดีๆปู่ อั่น สองทุ่มครึ่งตัวใด70ว่าซั้นว่า
ครับ
แม่ครูก็ลงลองเบิ่งหั้นนะ <laughs> ก็ได้อยู่ค่ะก็นี่ล่ะห่าลางเทื่อมันก็แบบว่ามันแว่วๆมาจั่งซี้นะแม่ครูก็ลงปั๊บเดียวจั่งซี้น่ะ มันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าสำหรับที่ถ่ายทำ
ครับ
YouTube ให้ FC เบิ่งก็มีคือกันแม่นบ่ยิ้ม 70ก็มีเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะแม่นปู่
ครับผม
มี 70มี18แล้วก็แม่ครูก็เฮ็ดแนวทางเพราะว่าแม่ครูเป็นแนวทางให้เนาะค่ะยามมื้อเช้าแต่ว่ามื้อเช้านี้แม่ครูบ่ทันได้เขียน
บอก
ค่ะ
17 18 19ปู่ว่า
นั่นมื้อวานนี่ล่ะ
ว่าได้เขียน 70 80 90นำ
นั่นล่ะมันก็ คือปู่เพิ่นก็ท้วงห่าเที่ยโตเพิ่นพักหั้นน่ะเราก็ได้ทุ่มเนาะค่ะ
ครับเอามือวันที่16มีลงท่านปลาทูพร้อมติแม่ครู
ค่ะมีโรงทานปลาทูเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะผู้ใดอยู่บ้านไกลเรือนเคียงอยากไปร่วมบุญไปแห่ต้นเงินต้นผ้าป่าแล้วก็พร้อมทั้งมีของแจกเนาะค่ะของแจกนำพอได้ไปป่นปลาทูพอได้ป่น <laughs> ค่ะคันแม่ครูมีโชคมีหมานเนาะค่ะได้รางวัลใหญ่ก็บ่แน่งวดหน้าอาจจะแจกลอตเตอรี่
ครับผม ครับผม อ่า ครับผม
<laughs> จะเหมาลอตเตอรี่แจกคนละใบคนละใบเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้บ่ทันมีโครงการเพราะว่า มันก็ได้แต่มันก็บ่ได้เต็มที่เนาะค่ะ
ครับผม
อันก็รอปู่ก่อนเพราะว่าแม่ครูสิสร้างเดี๋ยวนี้อั่น กุฏิพระกุฏิที่สองแม่นบ่
ครับผมกุฏิที่สอง
ค่ะ ค่ะกุฏิแรกแล้วแล้วแม่นบ่
ขึ้นโค้งแล้วครับกุฏิที่สอง
ยังขึ้นโครง เพราะว่าเพิ่นรอพื้นแน่นจักหน่อย
โอ้ โอ้ โอ้ให้พื้นแน่นอืม
กุฏิที่แรกมุงหลังคาแล้วครับอยู่เบิ่งวันกับพี่โย
อ๋อค่ะ แล้วก็แนวแม่ครูบ่ทันได้ไปเนาะค่ะเพราะว่ามันมีงานหลายอย่าง
อืม ครับผม
แล้วบัดนี้พระเพิ่นก็สิมาบวชเนาะค่ะบวชบาบวชบนเดือนมีนาเนาะค่ะเดือนมีนาแม่ครูก็เฮ็ดรองรับไว้ผู้ใดก็ได้บวชได้หมดค่ะบ่แม่นว่ากุฏิของแม่ครูสร้างสิอยู่บ่ได้ค่ะอยู่ได้ทุกคนค่ะผู้ใดแบบว่าบาบนปู่ไว้ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานอยากบวชบวชแบบว่าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้ชีวิตเราดีขึ้นคันปู่ทักจั่งซี้นะ เราไปเฮ็ดมันก็อาจสิดีกับครอบครัวของเราเนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะก็เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ใหญ่ที่ FC สายบุญเนาะค่ะได้ร่วมกับแม่ครูสร้างกุฏิพระเนาะค่ะกุฏิพระพร้อมจักหน่อยแม่ครูก็สิเฮ็ดโรงครัวเพราะว่าโรงครัวเพิ่นบ่มีเนาะค่ะ
ครับผม
เวลา FC ทางไกลทางไกลมาจั่งซี้นะเพื่อทางหน้าแม่นบ่
ครับ
หามีงานเข้าปริวาสเพิ่นหรือว่าบวชชีพราหมณ์จั่งซี้เราก็สิมีโรงครัวแม่นบ่ล่ะเราก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็พร้อมทั้ง
ครับผม
สายบุญอีพ่ออีแม่เพิ่นมาบวชปฏิบัติธรรมจั่งซี้น่ะค่ะก็สิได้สะดวกสบายแหน่แล้วก็เทิงห้องน้ำห้องในเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดเสริมไปเรื่อยเรื่อย จบจากกุฏิพระย้านแม่นแดนนรกเนาะค่ะบัดนี้คือสิแม่นแดนนรกแต่ว่าก็ต้องรองบจากปู่เพราะว่า งบบ่แม่นน้อยงบหลักล้านเนาะค่ะหลักล้านขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าสั่วสิสร้างได้เนาะค่ะก็สร้างเสยคือเก่าน่ะค่ะ
ครับผม
สร้างเสยเพิ่นเฮ็ดได้หมดค่ะเทิงท้าวเวสสุวรรณก็แม่นเพิ่นท้าวกุเวรก็แม่นเพิ่น ท้าวกุเวรกับศาลาการประเรียนแม่ครูก็สิฉลองเนาะค่ะ
ครับผม
อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้เนาะค่ะเดือนกุมภา
ครับ
เพราะว่าว่างหั้นฉลองท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับซุ้มประตูโขงสองอย่างเนาะค่ะบัดนี้ก็สองอย่างคือกัน <laughs> ท้าวกุเวรพร้อมกับศาลาการประเรียนเนาะค่ะ
ครับผม
ก็สิได้ใช้บายศรีชุดใหญ่เลยค่ะชุดบักใหญ่ให้มันครบเพราะว่ามันเกี่ยวกับองค์เทพไทเทวาเนาะค่ะเกี่ยวกับองค์ท้าวกุเวรเนาะค่ะ
ครับ อืม ครับผม
นี่ล่ะปู่เพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นสิสั่งงานแม่ครูดอกค่ะว่าสิได้จัดมื้อใดจั่งรอติดตามเนาะค่ะสำหรับผู้ใดอยากร่วมบุญเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะแม่ครูบอกไว้ค่ะ ร่วมบุญเฮ็ดโรงทานแล้วก็เบิกเนตรท้าวกุเวรนะคะพร้อมกับฉลองศาลาการประเรียนนะคะนี่แหละเป็นบุญของเฮาที่เฮาได้สะสมสร้างไปนำกันกับแม่ครูจากเงิน100 200สามารถสร้างศาลาได้หลังละล้านเนาะค่ะล้านกว่าบาทเนาะค่ะพร้อมกับบูรณะโบสถ์ก็ล้านกว่าเนาะค่ะพญานาคสององค์ก็เกือบ2 ล้านค่ะที่แม่ครูเฮ็ดสร้างแล้วก็ขยับขยายออกไปพร้อมกับบูรณะหอระฆังนะคะบูรณะหอระฆังก็ บ่ถึงหลักล้านก็ถึง7-8แสนนี่แหละค่ะ
ครับผม
แล้วซุ้มประตูโค้งอีกเนาะค่ะซุ้มประตูโค้งก็ หลักล้านเนาะค่ะพร้อมกับท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ได้สร้างก็คือ
ครับ
FC ก็เห็นเนาะค่ะพร้อมกับพระสังกัจจายน์
ครับ
ที่แม่ครูพาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเป็นบุญเป็นกุศลหมดเนาะค่ะ ให้ว่าเป็นอานิสงส์ในการกินการทานของเฮานี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดเพื่อภพภูมิภายหน้าคือปู่เพิ่นสอนเฮาในโตคือสอนแม่ครูในโตนี่ล่ะค่ะเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างแล้วก็เฮ็ดให้ FC ได้ร่วมสร้างนำบ่แม่นว่าเฮาสิเอาบุญผู้เดียวเฮาแบ่งบุญให้เพิ่นนำให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างในเมื่อเฮามีสะพานบุญสิเดินไปเนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นห้อยเพิ่นเขียนไปนำสำหรับผู้เพิ่นมี120 บาท50 บาทจั่งซี้นะคะเพิ่นก็สามารถได้สร้างได้เนาะค่ะให้คนได้กราบไหว้สักการะบูชาผู้ใดมาจากต่างประเทศ หรือว่ามาจากต่างจังหวัดอยากแวะดูแวะชมก็เชิญได้นะคะที่วัดป่าวัดมืดตำบลสามพร้าวนะคะ
ครับผม
ตำบลสามพร้าวก็สิแยกออกจากบ้านแม่ครูประมาณ3 กิโลเนาะค่ะบ้านแม่ครูบ้านดอนภูเนาะค่ะนี่แหละจังมาเบิ่งเนาะค่ะจังมากราบไหว้แล้วก็มาขอพรจากเพิ่น วันที่16แม่ครูก็ สิพาทีมงานเนาะค่ะไปรำคือเก่าค่ะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานได้เฮ็ดได้สร้างต่อเนาะค่ะ ค่ะเอาวันนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ